โอ้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจะมาอีกช็อตหนึ่ง
เพลง
คือเรื่องพวกเสียงอะไรพวกนี้นะมันยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ครับ
คือผมเนี่ยนะ
โอเค
อยากจะบอกว่าเอ๊ะผมเนี่ยมีความไวต่อ rhythm หรือว่าคลื่นเสียงเหล่านี้
ครับ
เออคือเวลาฟังนะตัวผมนะจะขยับเลยนะ
ครับ
อ่าให้อาจารย์ณรงค์อธิบายหน่อยว่าผมเนี่ยเป็นคนจีนมาเกิดเมืองไทย
ทำไมทำไมรู้ไหมอา จารย์ทำไมรู้ไหมครับ
เพราะ
เรื่องเรื่องเสียงนี่อาจารย์ทำไมถึงมีริทึมรู้ไหมครับ
อืม
เพราะว่า ทั้งจักรวาลนี้สร้างโดยคลื่นเสียง ทางพระเวทนะ
ครับ
บอกว่าทุกสรรพสิ่ง ไอ้สตีเฟนฮอว์กินนักวิทยาศาสตร์นาซาเนี่ยเมื่อห้าสิบปีก่อนเคยเกิดทฤษฎี black hole แล้วก็ เอ่อ เอ่อ black hole และ Big Bang Big Bang ก็คือเกิดเสียง กำเนิดจักรวาลเกิดจากเสียงคือ Big Bang อันนี้ตามวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แต่ถ้าอินเดียนี่เขาใช้คำว่าชบัตชบัตคือคลื่นเสียง
ครับ
พระเจ้าทุสร้างทุกสรรพสิ่งจากคลื่นเสียงฉะนั้นอาจารย์เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นเสียงทุกๆชีวิตมีคลื่นเสียงแม้กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าเขาบอกเปิดเพลงเนี่ย
อันนี้เข้าใจแต่ผมอยากจะดึงเข้ามาลึกว่าทำไมตัวผมขยับเองไม่ผมไม่ได้ขยับมันนะ
มันยัง
มัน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 มาเป็นคลื่นก่อนแล้วเดี๋ยวพอพอผมไม่ไม่ต้านมันนะ
อ่า เพราะ มันมันเป็นธาตุแท้ของ
มันมัน
มันเป็นธาตุแท้ของเรามันเป็นธาตุแท้ของเรา
ขยับ
ธาตุแท้ของเราเนี่ย
แต่ทำไมคนอื่นมันไม่เกิดล่ะทำไมคนอื่นไม่เป็นผมมาเอาไปสอนคนอื่นนะเขาบอกอะไร
เขาเขา อ่าเขาไม่เป็นเพราะว่าเขาสัมผัสได้น้อยไง อาจารย์มีความสงบ ผมพูดเรื่องนิพพานได้เยอะเลยนะต่างต่างออกไปจากชาวพุทธพอสมควรแต่เรื่องเดียวกัน
อืม
แต่มันไปอีกซอยหนึ่งเลยอ่ะเป็นสองซอยที่ไปเจอกัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เอาเรื่องเอาเรื่องดนตรีกันผมอยากจะให้พูดตรงนี้ไว้ได้ว่า ผมเนี่ยพอฟังดนตรีอินเดียเนี่ยผมจะขยับเหมือนคนอินเดียเลยอ่ะ
ดนตรีนี่แน่นอนเลย ท่านมีสัมผัสที่ลึก
ตัวเหมือนเหมือนขยับไป
ท่านมีสัมผัส
ครับ
ท่านมีสัมผัส จิตท่านบริสุทธิ์เพราะว่าท่านมีความสงบลึกท่านมีพลังจิตสูงท่านก็เลยสัมผัสถึงต้นตอ คือ อย่างท่านอย่างใครที่มีสัมผัสตรงนี้นะแสดงว่าในเบื้องต้นธาตุแท้ยังอยู่เยอะ คนเราเนี่ยห่างจากธาตุแท้ห่างจาก
อืม
ในสาขาในวิชาของอินเดียนะเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีสภาวะนิพพาน
ครับ อืม
ไม่ใช่ต้องไปฝึกอะไรมากมายธาตุแท้เราคือประภัสสร จิตวิญญาณเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอายังไม่เอาไปลึกผมจะเอาเรื่องดนตรีที่ส่งมาตั้งหลายคลิปเนี่ย
ที่พ่อท่านพูด
คนอินเดียเนี่ยเขาฟังดนตรีเหล่านี้แล้วเขาเขาไปยังไงครับเขาเขาเต้นไหมหรือว่าเขานั่งเฉยๆ
ครับ เคิร์ฟ เคิร์ฟ
เคลิ้มเหรออ๋อครับ
เคิร์ฟเตะเคิร์ฟแล้วหัวเหอสายอะไรเคิร์ฟมันมัน lost in the song อะ lost in the song
อืมดื่มด่ำเข้าไปใน
คือลืมเนื้อลืมตัวได้
ดนตรีใช่ไหมครับ Lost in the Song
ครับ ครับ lost in the song
อ๋องั้นผมก็ประมาณนั้นนะ
คือดื่มด่ำไปเลย ดื่มด่ำ แล้วก็ผลมันมีเยอะมากผลทำให้เราจิตใจสงบ
ครับ
กิเลสกิเลสละโดยดนตรีนะเยอะมากในอินเดีย
อืม คือไอ้
คือคุณจะไม่มีจิตขุ่นมัวเลย
เออ มันผ่อนคลาย
จะมีแต่ประภัสสรมีแต่ความอิ่มเอิบ
มันมันทะลุทะลวงรักเขาเขาเอาไปพูดถึงขนาดว่ารักษาโรคได้ด้วยไหมครับ
แน่นอนครับไม่ใช่แค่รักษาโรคนะอาจารย์ต้นไม้ใบหญ้าเปิดเพลงเนี่ยออกผลิตผลมากกว่าต้นที่ไม่ได้ฟัง
อืม อืม
ต้นผลไม้ต่างๆเขาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นี้ผมได้ยินจากทางทางวิทยาศาสตร์ทางประเทศเจริญแล้วยุโรปก็บอกพิสูจน์เป็นเรื่องราวแล้วว่าคลื่นเสียงเนี่ยมีผลต่อผลผลิตของผลไม้
เออ
ต่อต้นไม้ ออกดอกออกผลมากมาย
อืมเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่ เอาเสียงจริงของผู้ที่เป็นเจ้าของ <laughs> ท่านฉบับ
ครับ
แล้วผมฟังนะเดี๋ยวนี้ผมเอามาใช้ละ
ผมผม ผมบังเอิญศึกษาด้วยไงผมชอบอ่านพระเวทอ่านใน YouTube อ่าน ข้อมูลเก่าๆซึ่งซึ่งอันนี้พระเวทนี่เป็นเรื่องเป็นบุญผมนะเพิ่ง สามสี่ ปีตอนตกงานเนี่ยไม่อยากใช้ชีวิตว่างๆก็เลยศึกษา ก็เลยโอ้โหเราอายุขนาดนี้จะหกสิบเจ็ดแล้ว เพิ่งได้ศึกษายังเสียดายชีวิตเหมือนกัน โอ้โหถ้าเราศึกษาตั้งแต่หนุ่มๆตอนอยู่อินเดียนี่มันมาก